เดี๋ยวเราจะไปดูออนเซ็นกันนะคะ ไปดูก่อน
เดินเถอะไม่ต้องลิฟต์หรอกเดินเดินแค่ชั้นสอง
อันนี้เราอยู่ชั้นสอง
ระวังระวังระวัง
เราจะเดินไปดูออนเซ็นกันว่าเป็นยังไง
แต่ทางเขาจะเชื่อมกันหมดนะ
การแช่ครั้งแรกเลยนะ ว่าจะแช่อยู่นะ แต่ดูสถานการณ์ก่อนนะว่าจะแช่แล้ว
แต่ดีที่ว่าทางสงบดีนะ
ออนเซ็นก็จะอยู่ข้างหน้าเราเลยค่ะ ตรงนู้นนะคะ เราจะทำให้ดูค่ะ นี่ค่ะออนเซ็นนะคะ แต่เขาจะไม่ให้ถ่ายรูปนะคะ จากข้างใน นี่ค่ะ ป้ายออนเซ็นนะคะ ออนเซ็น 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 แต่เห็นเขาบอกว่าเขาจะไม่ให้ถ่ายรูปนะคะทุกคน จะได้ถ่าย อาจจะถ่ายได้ตอนถึงตอนไหนก็ ตอน ตอนนั้นนะคะ เพราะว่าออนเซ็นนี่คือต้องเปลือยเปล่าลงไปเลยนะคะ ไม่ให้มีชุดใดๆทั้งสิ้น นี่ค่ะ ออนเซ็น ญี่ปุ่น แสดงว่ามีคนอยู่นะคะ มีรองเท้าอยู่ ให้ ให้
ให้
ให้
เอามาสิ ให้เท่าไหร่ล่ะ
ปะ
ว้ายข้างในห้ามถ่ายแล้วครับตรงนี้ถ่ายได้แค่ถึงตรงนี้นะครับ
ใช่ นี่ค่ะ เขาก็จะมีเวลาเปิดนะคะ ออนเซ็น แต่รู้สึกว่าจะมีคนอยู่ด้วยนะ แต่ส่วนมากก็เป็นรองเท้าผู้ชายทั้งนั้นเลยนะ เอาจริงๆเนี่ย รองเท้าผู้ชาย เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูก่อนนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นออนเซ็นนะคะ พอดีว่าวันนี้ไม่มีคนเลยค่ะ โชคดีมากๆเลยไม่มีคน เราก็เลยขอเขาถ่ายได้นะคะ อันนี้จะเป็นอาบน้ำก่อนที่จะลงออนเซ็นนะคะ นี่ค่ะออนเซ็น นี่ค่ะ ว้าว จึ้งมากเลยค่ะทุกคน ดูสิสิ แต่เขาไม่ให้กล้องมาถ่ายนะคะ ถ้ามีลูกค้าเยอะเขาจะเขาจะต้องโป๊ลงไปเลยนะคะ โป๊ลงไปตรงนี้เลยนะคะ ออนเซ็นค่ะ ออนเซ็น เดี๋ยวเราจะมาลงกันนะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ลง อาจจะลงเลยก็ได้ เพราะไม่มีคนตอนนี้ต้องรีบลงเลยค่ะ <laughs> บายบายค่ะทุกคน เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดดีกว่า ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปลงออนเซ็นกันนะคะ เพราะว่าวันนี้ตอนนี้ยังไม่มีคนลง เราก็เลยรีบลงเลยค่ะ เพราะว่าเขาไม่ให้ถ่ายรูปนะ แต่ถ้าแบบว่าไม่มีคนเนี่ยสามารถถ่ายได้ เราก็เลยรีบเลยค่ะ รีบลง เราจะไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ ไปค่ะ แต่อยากจะบอกว่ามันใส่ยังไงก่อน <laughs> อันนี้ อันนี้คือกางเกงหรือเปล่านะ เดี๋ยวรอดูอันนี้ นี่เป็นยังไง อันนี้น่าจะเป็นเสื้อใน โอเคค่ะ รู้เรื่อง เดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้เราเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ชุดก็จะให้เห็นแต่ข้างหลัง จะเป็นประมาณนี้นะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็รีบไปลงอ่างก่อน เพราะว่าไม่มีคน ไปค่ะ มาแล้วค่ะ ออนเซ็น โอ้โห ร้อน มันร้อนมากๆเลยทุกคน โอ้โห มันร้อนจริงๆนะคะเนี่ย ถ้าจะลงทั้งตัวน่าจะอยู่ได้ไม่นาน ว้าว ร้อนมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็เหมือน เหมาลำเลยค่ะ ไม่มีใครอยู่เลยค่ะ ออนเซ็นนะคะ ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาว ถ้าเป็นเมืองหนาวก็คงจะอุ่นนะคะ แต่เราเมืองร้อนนะคะ ตอนนี้ก็ร้อนมาก สุกค่ะ มีสุก ค่ะ คนเดียว ไม่ก็ไม่รู้ เรามาอาบตัวปะ ถ้าช่วงหน้าหนาวคงจะ ฮะ ล็อกเกอร์อยู่ท้ายอยู่ทางเนี้ย ฮะ อันนี้ไม่ อยู่ทางเดินไปมันน่าจะอยู่ซ้ายมือตรงมันจะมีช่องเข้าไปอ่ะ เห็นไหม ดูจากหลังขึ้นจากออนเซ็นนะคะ แก้มแดงหมดเลย ใกล้จะสุกแล้ว ดู ดูดูดู เห็นไหม แก้มแดงหมดเลย น่าจะแช่ไปประมาณครึ่งชั่วโมง สุกตอนนี้คือ โล่งแล้วก็ร้อน ร้อนแบบ ร้อนแบบแก้มแดงเลยค่ะอืม ยอดเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน หลังจากขึ้นจากออนเซ็นนะคะ แก้มนี่แบบว่า แดงหมดเลย ตอนแรกแดงกว่านี้อีกนะคะ คือแช่ไปประมาณครึ่งชั่วโมงได้ไม่ไหวแล้วอะ ตอนแรกมันมีเครื่องอบซาวน่าด้วยนะ แต่ไม่ไหวแล้ว หลังจากอบอาซาวน่ามาแล้วนะทุกคน ก็จะหน้าก็จะแดงๆอย่างเงี้ยนะคะ ร้อน <laughs> ร้อนมากๆค่ะ ดูค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นก็อาจจะมาเล่นน้ำหน่อย อาจจะมาเล่นสระว่ายน้ำหน่อยนะคะ ตอนเย็น เดี๋ยวรอพี่สาวกับพี่เขย อบตัวอยู่ค่ะ เราเดี๋ยวเราขึ้นห้องก่อนนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นไปหาอะไรกินกันทุกคน บาย หน้าไหม <laughs> แก้มแดงมากเลย